ตัดลูกแล้ว
อัน นี้คือใบใช่หลังตัดลูกแล้ว
อ๋อ
แต่ตอนนั้นดูแลไม่ค่อยดีเรามัวแต่ไปดูต้นผลยาต้น
เพี้ยกินเพลินเลย
แค่กินเพลินเลย
อันนี้เป็นชุดที่ใส่สิงห์ใหญ่แล้วเนาะ
ครับ
โห ถ้าเทียบกับใบในนี่คนละอารมณ์แล้ว
อ่า
แล้วก็ตัวนี้โปรแคปด้วยไหม
โปรแคป
โปรแคปกี่กิโลพี่
3 กิโล
3 กิโล ครั้งเดียวเลยเหรอหรือ
ครั้งเดียว
เหรอครั้งเดียวแล้วมีปรับ pH ไหมแปลงเนี้ย
pH คือปูน้ำอ่ะฉีด
ฉีด โปรแคล
โปรแคลปรับ
โปรแคลฉีดด้วยใช่ไหม
ครับ
ครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่ง
เหรอก็คือแสดงว่าทางดินนี่เต็มสูตรแล้ว
อ่า
มีโปรแคลโปรแคปสิงห์ใหญ่และนี่คือใบชุดที่กระแทกออกมาโอ้โห ใหญ่มาก
แต่มันเห็นความแตกต่างนะ
ใช่ใช่
ใบมันแตกต่างนะ
ใบก่อนหน้านั้น
เห็นความแตกต่าง
มันชัดเจนอยู่นะ
ใช้ RI9 กับ Turbo Plant ยัง
ฉีดทางใบไหมพี่แปลงเนี้ย
ฉีดทั้งใบยัง
ฉีด ใบ
ไอไนเทอร์แพนด้วย
ครับ
แต่ช่วงนั้นนะเห็นว่าได้ของไปน้อย <laughs> หมดของหมด
นี่ของมาละ <laughs> อันนี้มันจะ
ต้นนี้ซึมๆอยู่ต้นหนึ่งนะ แล้วพอปรับปรุงดินไปกระแทกออกมาทั้งต้นเลย แล้วก็ต้นข้างหลังอีกต้นหนึ่งที่เขามีอาการเหมือนกัน
สูงยังไม่ถึงอ่ะ
สังเกตว่าใบเขาจะออกมาก่อน ทีเนี้ย ให้กล้องดูใบที่เป็นชุดปกติเนี่ย
เออเท่า 250 แน่ๆ
ดูเขาออกมา
คนละเรื่องเลยเนาะ
คนละ
มันแรง
ใบคนละเรื่อง
เรื่องนะ
เราตัว250นะแรงพอกัน
คือต้นเนี่ยเขาไม่ได้มีอาการป่งป่วยหรอกเพียงแต่ว่า คือเขามีปัญหาเรื่องความสมบูรณ์ของใบเขาน้อยเห็นไหม
ใช่
คือหนึ่งใบเล็ก
ภาวะที่แปะ
FC แปลงเนี้ยปัญหาคือใบเล็กเนี่ยดูใบเก่านะ ใบเก่าเขาเล็กมากเลย เนี่ย ชุดใบเก่าเดิมเนี่ยเขาเล็ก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 แล้วก็มีการแตกยอดไม่เสมอเห็นไหมอันนี้ยังเพิ่ง
คล้าย
เป็นฝักดาบเพิ่งแทงออกมาเนี่ย
ๆโอ้ยน้อง
อืม
อันนี้กลางแล้ว
ขี่อ่ะ น้องขี่
นะส่วนข้างล่างเนี่ย
ก็ใหญ่กว่า
เพออกมาใหญ่เลย
Honda CFL อ่ะ
คืออันนี้ก็เป็นปัญหาในการช่วงทำลูก
อืม
ชุดใบเดิม
ไอ้ร้านมันใช้เปล่า
แล้วก็จะใบไม่ค่อยสะอาดเห็นไหม
กินเปล่าไม่รู้
ใบไม่สะอาดใช่
ใบไม่สะอาด นี่
แต่กี่เอา
มันกระแทกออกมามัน
กี่เอานะคือยี่ห้อดิเตอร์
ไม่ออกทุกยอดไง
อืม
ครับ
ชัดเจนเลยนะ
มัน
รัดทุกต้นนะ
รัดเช็ดอ่ะ
รัดเฉดอ่ะ
รัดเช็ดเช็ด ไป FC ไปดูฝั่งนู้นเพราะที่นี่หลายแปลงมากจะต้อง ไปดูกันมีที่ไหนบ้าง
ใช่สบายดีเลย เกี่ยวออกไปหมด แรงจริง
อ๋อ เอ๊ะมันเขียวกว่าเดิมไหมพี่
แต่ เดี๋ยว ผมเข้มกว่าเดิม
ไม่เขียวกว่าเดิมนะ
มันเขียวเข้ม
โอ้นี่เข้มเลยดำเลย
เดี๋ยวดูรัด โอ้โห
อ๋อ
แล้วก่อนผมจะพ่นไป ชุดเนี่ยผมจะกดช้าไปนิดหนึ่งผมรอดู โดนเพ่ง เลย
มันเลยล่าไปหน่อยใช่ไหม
บางคนก็ ผมชักไม่ไหวแล้วไม่ทันใจเลย โอ้ต้องรีบเอาคนเข้าแล้วคน ให้ได้ 5 วัน 5 วันแล้ว
ผมมองไปมันค่อนข้างเสมอดีนะ ใบอ่อนพี่นะ
ครับ
ตัวนี้ฝักดาบแล้วเริ่มกลางแล้วนะ
ครับ
เหมือนมันออกสองชุดทีเดียวพี่
มันมาเติมกันให้เสมอ
มันออกสองชุดทีเดียวเลย นี่เขาเรียกหลังคาโบสถ์ของแท้พี่บอกอ๋อเห็นยัง
ใช่
ต้นข้างหน้าเนี่ย
อ่า
หลังคาโบสถ์ของแท้ ฝนนี่ก็ยังลงอยู่นะ
เพราะว่าเดินแค่อย่างนี้ก็ได้แล้วนะ เดินแค่นี้ก็ใช้ได้แล้ว ไม่ใช่
นี่สวยแล้วเนี่ย เรามองไปก็รัดอ่อนหมดเลย ไม่รู้กล้องเราซูมเห็นป่ะ ว่ารัดอ่อนทุกต้นเลยซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวานะ นี่แหละความหวังของฤดูนี้ก็คือใบชุดที่กำลังจะออกมาเนี่ย
อืม
คือใบสอง
ครับ
แล้วก็ไม่ทำสารนะของพี่นะ
เปล่า
ก็น่าจะไปล่าเขาหน่อยนึงอ่ะ ปีที่ผ่านมาก็ไม่ทำสาร
ไม่เคยทำเลย
แล้วเราไปตัดลูกช่วงไหนพี่ไม่ทำสาร เมษาไม่ทันนะ
พฤษภานะพฤษภา
กลางๆ
ต้นพฤษภาทุกปีเลย
เพราะว่าต้นเมษาไม่ทันละทำไมทำสารอ่ะ
ปีนี้เสร็จ9 เมษาเอ้ย14 เมษา ก็ไม่ใช่เมษา14 พฤษภา
พฤษภา
14 พฤษภา
14 พฤษภา
ตัดเสร็จ
ตัดไปกี่รุ่นพี่
รุ่นเดียวมีรุ่นเดียวเลย
เหรอ แสดงว่าแต่งเงาเหลือรุ่นเดียวแหละ
อ๋อ
เริ่มตั้งแต่ดอกมั้ง
อ๋อดอกมันออกมาพอเป็นรุ่นเดียวอ๋อ
ดอกมาชุดเดียวพอเลย เพราะไม่ได้ทำสารนี่ก็รอกักโศกทีเดียว มาเสมอทั้งสวนเลย
ก็ดีดีแต่ว่าใบเก่าค่อนข้างจะโทรมเนาะ
ครับ
พวกราสาหร่าย เต็มเลย หลีกขาเลยโอ้ยาเยอะเยอะไปหมดแล้ว ฮะ
เขาเรียกฝาอะไรฝาเขียวฝาขาวพี่ยังงงอยู่
อะไรไม่รู้ ฉีดทีเมื่อยเลย
อ๋อเออ
ประมาณกี่ตัวพี่ฉีดทีนึงอะ
เยอะมาก
ก็มียาฆ่าแมลง3 ตัว
แมลงอะไรที่ต้องใช้3ตัวเลย
ฆ่าแมลง มันมีฆ่าเพลี้ย มีฆ่าเพลี้ยมีฆ่าไข่แล้วก็หนอน
อืม
อ๋อคุมไข่ด้วย
คุ้มไข่ด้วย
คุมค่า
ตัว
อันนี้ก็2 ตัว
คุมค่าแล้วก็หนอน
และอีกตัวหนึ่งก็นี่หนอนอันนี้ ผมทำเลยนะ
ได้เอาหยิบมาให้ FC เราดูหน่อยว่า อ่ะนี่สวนเราใช้ มีเพี้ยมีคุมไข่แล้วก็หนอน อันนี้ไม่ใช่ตัวเหม็นนี่พี่นะ มันไม่ใช่ตัวกลุ่มโอเมส
เออไม่ใช่โอเมส
อันนี้กลุ่มนี้จะไม่ค่อยเหม็น
มีเอ็มร้อยด้วยค่ะ
ฉีดเอ็มร้อยนี่คุมอะไรพี่
ใส่ M100 อ่ะ
คุมคนฉีดหรือเปล่า
คุมกำลัง
นี่คุมคนฉีดนะเอ็มร้อย
อ่า
โอ้ไอไนเทอร์แพนนี่เกลือนเลยนะ
ปุ๋ย12-3-3
อาหารก็เราใช้แค่2ตัวเนาะ ไอไนเทอร์แพนอะไรแค่นี้เหรอพี่
ครับ มีที่แรกผมใส่อันแต่พอโทรไปเขาบอกไม่ต้องใช้หน่วยมีอะมินอน มีอันนอนก็ไซโตกิน ใส่อยู่ถังหนึ่ง วันหลังนั้นบอกไม่ต้องใส่ไม่ใส่ก็ไม่ใส่
ไม่ต้องใส่แล้ว จะเป็นสาหร่ายเป็นอะไรป่ะนะ
เป็นสาหร่ายก็เป็นอะมิโน
ในนี้มันมีให้หมดแล้วเจ้มจนเลย
เออเออใช่
เจ้มจนเลย
ผมก็ไม่แน่ใจผมใส่นั้นไปด้วยไม่รู้
<laughs> ถ้ามีก็ใส่ไปก่อนนะ
ผมใส่เพราะผมยังมีอยู่
ใส่ไปให้หมดก่อน
คือมันเนี่ย
ของเก่ามีพี่ก็ใส่ไปให้หมดก่อน
มันแลน้อยใช่ไหม <laughs> 2 ขวด
แต่นี่คือสภาพนี้เราอย่างนี้ก็ชื่นใจนะพี่นะ
อ่า
ครับอันนี้รอละรอมันกลางนะ
โอ้ มันกลางแล้วทีนี้เราคือต้องเฝ้าเก็บให้ดีแล้วเพราะว่าพี่ทำแค่2ใบไง
ครับ ครับ
คือใบ2นี่ต้องแบบอย่างดีเลยนะพิถีพิถันเลย ถือว่าโอเคแปลงนี้
แต่ถ้าใบอันนี้มันไม่ดีจริงผมยังไปหวังตอนเป็นดอกผมยังทำใบได้อีกชุดหนึ่งเลย
พี่จะทำใบพร้อมดอกอีกอันหนึ่ง
ครับ
อันนั้นพี่ก็ต้องคุมเรื่องน้ำเอา
อืม
คุมน้ำกับใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ย
อัดปุ๋ยช่วงเขาแตกตา
ก็ อย่างที่ว่าแหละเป็นตีนหนูเขาว่า
ช่วงนั้นอะแล้วมันจะไปบานไปใบมันจะออกมาพร้อมเป็นดอกเป็นหางแย้มจะไม่ร่วงอะ
ใช่มันจะไปแก่ตอนพอดีบาน
ทีเนี้ยบางคนอะทำแล้วมันออกไม่เสมอ
เฮ้ยทำไมเสมอก็ไม่เป็นไรคือมันหมายความว่าไอ้ต้นที่ไม่ออกใบมันพอแล้วมันก็ไม่ออก
แต่ต้นไม่พอมันจะออก
ต้นที่มันยังไม่พร้อมออก
บางคนไปออกอีกช่วงหนึ่ง
ทั้งปีอะ
แต่ผมว่ามันปลอดภัยที่สุดที่ออกใบอ่อนตอนเป็นดอก
ใช่ คือหลายคนทำได้ไงบางคนทำไม่ได้แค่นั้นเอง
อืม
ก็คือใบพร้อมดอกอะ ต้องมาเรียนรู้กันหน่อย
แต่ไม่รู้มันดีป่ะแต่ผมทำอย่างเงี้ย
ดีดิ เพราะว่าเราไม่ต้องไปกลัวตอนเป็นลูกแล้วว่ามันจะออกใบอ่อนออกมาอีกชุดหนึ่งแล้วก็ร่วง
แต่มันไม่ออกละ ถ้าเกิดออกตอนเป็นดอกนะหลังจากนั้นสบายละสบายใจเลย
สบายแล้ว
อืม
เพราะมันมีเวลาประมาณ 2-3 เดือนกว่าจะรัดใบอ่อนอีกชุดหนึ่งไงไหมลูกเราโตพอดี
ครับ
จะตัดขายอยู่แล้วออกมาเลย
พอออกมา
ออกมาแล้วเก็บอีก <laughs> เอาไปใช้งานรุ่
เก็บได้ทุกรุ่นอ่ะ
นสอง
ผมก็ พ่นเปิดกิ่งเนาะ เปิดก่อนที่ว่าจะกักน้ำ พอกักน้ำ ใบในเหลืองพอ ก็ให้น้ำเลย ก็ไม่ต้องสังเกตอะไรอะ
ไม่สังเกตใบตก
อ๋อสังเกตใบ
สังเกตใบในเหลืองอย่างเดียวเมื่อไหร่ใบในเหลืองแล้วค่อยให้น้ำ
มันเริ่มสลดแล้ว
อืม
ไม่ได้สังเกตอะไรเลย
พอ <laughs> พอเห็นใบเหลืองก็เริ่ม
แต่ ไอ้ท้องกิ่งเราก็พ่นไว้
อ๋อ
ช่วงนั้นเราจะพ่นทุกกี่วันพี่ท้องกิ่ง
ก็อยู่มาที่ผมพ่นก็
5 วัน
มากกว่านั้นนะ
เหรอ
ไม่ทันใช่ไหม
แต่ผมพ่นอยู่ประมาณ2 ครั้งเองมั้ย พอพ่น2 ครั้งแล้วมันก็มาเจอลมลงพอดีก็ไม่ต้องทำอะไรนะ
อ๋ออากาศมาพอดี
อากาศมัน
โบ๊ะเข้าไป
อากาศ
อากาศช่วย
ปริเลยดิ
<laughs> ไม่สังเกตใบในอย่างเดียวอะไรใบในเหลืองอะไรก็ อาบน้ำเลย
บางคนรออากาศนี่นั่งรอจนอยากใหญ่ขึ้นเลย
ถ้าเกิดปีไหนว่าฝนไม่ทิ้งจริงๆอ่ะปีนั้นลำบากเหมือนกันนะ
อื
เพราะ
ม
ถ้ากักน้ำมันต้องได้10
และ
วัน
ต้องให้10 วัน
ต้องได้10 วันถ้าเกิดไม่ถึง10 วันแล้ว7 วันฝนมา ดอกมาพอดี บางทีดอกมา 50%
ครับ เดี๋ยวอันนี้คือ แปลงนี้โอเคแล้วเราดูเช็คอะไรก็ สวยงามแล้วรอเก็บใบอย่างเดียวทีนี้มันมีอีกสองแปลงที่เราไปทำที่เนี้ย
ครับ
ไม่รู้แปลงนั้นขึ้นได้เปล่า
ได้
หรือไปแปลงบ้านแปลงไหนดี
แปลงบาทแล้วกันแปลงในกำลังเททางเทถนนเนี่ย
ผมว่าทางแปลงนั้นจะโหดๆหน่อย
อืม
ตอนนี้กำลังเอาหินไปเทคงจะผ่านลำบาก
เดี๋ยวเราไปดูแปลงตรงบ้านอีกแปลงหนึ่ง
อืม
ครับ
แปลงนั้นก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ
แต่ แปลงในเห็นใบอ่อนมาก็อย่างเงี้ยสไตล์เนี่ยก็ชื่นใจอยู่
เหรอ ก็ชื่นใจอยู่นะ
อืม
ครับถึงมันจะป่วยถึงมันจะตายแต่
อ๋อ
แต่มันก็รัดอ่อนนะ
ที่เหลือมันก็มีใบอ่อนมาให้
อ๋อ
ผมก็พอใจแล้ว
เอา
จังหวะที่เป็นลูกอ่ะจังหวะเป็นลูกด้วยแล้วใบอ่อนออกมาด้วยอ่ะโอ้ย แปลงใหม่แปลงเล็กผมก็ใส่นู่นน่ะข้างนอกนู่นแปลงเล็กมีแปลงเล็กอีก2 แปลง
อืม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ด้วยค่ะ